สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราขอมาพูดถึงตัวเครื่องไสชิดกันบ้างนะคะของ MONTE ค่ะ ตัว 6 นิ้วมีอะไรบ้างไปดูกันสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ 6 นิ้วเนี่ยบอกเลยว่าสเปคเหลือๆเลยนะ เพราะว่ามอเตอร์เราให้มา 1 แรงก็คือเหมาะสมกับน้องเขาเลยนะคะ อันที่2เนี่ยก็คือตัวนี้จะมีตัวนะคะล็อกไม้ไว้เนี่ย1ก็คือ safety นะคะ2คือมันจะช่วยล็อกให้ไม้ของเราเนี่ยไม่ขยับเขยื้อนไปไหนนะคะ ตัวนี้ก็คือดีมาก แล้วระบบ safety เขาก็แข็งแรงมากนะคะ เรามีปุ่ม off ตรงนี้ให้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อเวลากดเกิดอะไรขึ้นมาหรือเราต้องการกดหยุดเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยทำให้พี่แบบปึ๊กเข้าไปได้เลย มันก็จะหยุดทำงานทันทีนะ มาดูด้านข้างค่ะ ตัวนี้เนี่ยเรามีสเกลมาให้ด้วยนะคะ ตั้งแต่ 45 องศาเลยสเกลอยู่ตรงนี้นะคะเราสามารถขึ้นลงได้นะคะ ปรับตามใจชอบได้เลยว่าอยากจะใส่ไม้ชิดเนี่ยกี่องศานะคะ ตรงนี้จะเป็นสเปคล็อกให้ลูกค้าได้เลย อันนี้ก็คือทำงานสะดวกมาก หรือถ้าจะ move มาทางขวานะคะ ตรงนี้เนี่ยการใส่ชิดของเราเนี่ยมันก็จะมีการนำเศษไม้นะคะร่วงลงมาจากตรงนี้นะคะ ก็เราบอกเลยว่าเก็บงานง่ายมากนะคะ หรือว่าจะใช้กับเครื่องอุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้นะคะ โดยที่ตรงนี้ก็จะมีพวงมาลัยนะคะ คอยปรับได้อีกเพิ่มเติมด้วย เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันว่าขนาดเครื่องไสชิด6/1ตัวเนี้ยขนาดหน้ากว้างโต๊ะทำงานเท่าไหร่และขนาดรวมเท่าไหร่นะถ้าโต๊ะทำงานจริงนะคะ จะอยู่ที่100เซนติเมตรพอดีเลยเห็นไหม100เซนหน้ากว้าง นะคะ ขนาดหน้าโต๊ะนะคะ ตัวนี้นะคะ 6 นิ้วนะคะ ตามสเปคเลย แล้วเราจะมาดูความสูงของ body เครื่องกันนะคะลงไปข้างล่างสุดวัดจากขาโต๊ะเลยนะคะ มันจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 92 เซนเกือบ3 ฟุตนั่นเองนะคะปล่อยมา เดี๋ยวจะให้ช่างหนึ่งเนี่ยมาลองขึ้นชิ้นงานจริงว่าใช้กับโต๊ะเครื่องนี้เป็นยังไงบอกเลยว่าแข็งแรงมากนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเหล็กหล่อทั้งตัวเลยนะ ยกเว้นแค่ขานะคะ ตอนนี้เรามีโปรจัดส่งฟรีด้วยนะ แต่เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวให้ช่างหนึ่งมาทำให้ดูก่อน เป็นไงบ้างคะบอกแล้วว่าใช้งานง่ายมากนะคะ ตัวนี้ใช้กับไฟบ้านได้เลยนะ2สายนะคะ เรามีตัวไหนใหม่ๆเดี๋ยวเราจะเอามาแจ้งลูกค้ากันนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นราคาพิเศษมากนะ อยู่ในแคปชั่นนะ สามารถทักถามแอดมินได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์นะคะ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เรานะคะ กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย